สวัสดีค่ะ โอนะคะ เจ้าหน้าที่ประจำโครงการ The Living Ramkhamhaeng ค่ะ วันนี้นะคะเรามีในส่วนของข้อดีๆอะค่ะ ในเรื่องที่ว่าขั้นตอนในการตรวจสอบเครดิตบูโรอะค่ะ รวมถึงว่าเออเราสามารถไปเช็คเครดิตบูโรได้ที่ไหนนะคะ วันนี้เรามาดูกันค่ะ เอกสารนะคะในการตรวจเครดิตบูโรอะค่ะ ง่ายๆนะคะ ในกรณีบุคคลธรรมดาค่ะ ขั้นแรกอะค่ะ ถ้าหากเราไปเองนะคะ เราใช้บัตรประจำตัวประชาชน หรือจะใช้เป็นหนังสือเดินทางนะคะ ตัวจริงอะค่ะนำไปแสดงนะคะอย่าแต่ถ้าหากว่าเราไม่สะดวกไปเองอะค่ะ ตัวนี้นะคะ เราใช้เป็นหนังสือมอบอำนาจอะค่ะ และบัตรประจำตัวประชาชนทั้งสำเนาและตัวจริงนะคะ ให้กับผู้ที่ได้รับมอบอำนาจอะค่ะ และผู้ได้รับมอบอำนาจนะคะ ต้องใช้ทั้งสำเนาบัตรประชาชน และบัตรประชาชนตัวจริงนะคะ ของผู้ได้รับอะค่ะ ไปแสดงนะคะ การตรวจสอบเครดิตบูโรนะคะ ง่ายๆอะค่ะ เราสามารถตรวจสอบผ่าน mobile banking ได้นะคะ อย่างในส่วนของแอปอะค่ะ ธนาคารเกียรตินาคินนะคะ ตัวนี้ได้รับผลทางอีเมลทันที หรือไม่ก็คือในส่วนของธนาคารกรุงไทย ธนาคารออมสินนะคะ ตัวนี้จะได้รับผลทางอีเมลนะคะ ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือในส่วนหนึ่งนะคะ ในส่วนของธนาคารทหารไทยธนชาตนะคะ ตัวนี้นะคะเราจะได้รับผลนะคะ ภายใน สาม วันทำการนะคะ และอีกวิธีการหนึ่งนะคะสำหรับบางท่านนะคะ ที่ไม่สะดวกในเรื่องของ Mobile Banking ก็จะเป็นในเรื่องของการเอาเอกสารตัวนี้ไปทำเองอะค่ะ เราสามารถไปที่อาคารเพอร์ชั้นสามนะคะ หรือจะเป็นที่อาคารธนาคารสงเคราะห์อะค่ะสำนักงานใหญ่นะคะ หรือไม่ก็คือจะไปได้ที่ บี ที เอส อะค่ะ มีให้เลือกถึง สี่ สถานีด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นที่สถานีศาลาแดง ชิดลมหมอชิดอะค่ะ แต่ว่าณตอนนี้นะคะ ในช่วงของสถานการณ์โควิดอะค่ะ อย่าง บี ที เอส อะค่ะ อนุสาวรีย์ชัยอะค่ะ เรายังปิดอยู่นะคะ และวิธีการตรวจเช็คอีกอย่างหนึ่งนะคะ จะเป็นในส่วนของเอ่อการตรวจเช็คอะค่ะ ผ่านทางช่องทางเคาน์เตอร์ธนาคารทุกสาขานะคะ ของกรุงไทย และกรุงศรี ธอส รวมถึง Land and House และธกส นะคะ หรือไม่คือทางเราอะค่ะไปตรวจสอบได้ที่ตู้ เอ ที เอ็ม ของธนาคารกรุงไทยและไทยพาณิชย์นะคะ ถ้าหากบางคนนะคะ สะดวกก็ใช้เป็นอินเทอร์เน็ตนะคะ banking ของกรุงไทยและกรุงศรีได้นะคะ และมีแบบนึงค่ะง่ายๆอะค่ะ ไปที่ทำการไปรษณีย์นะคะ และเคาน์เตอร์ไปรษณีย์ทุกแห่งทั่วประเทศค่ะ แต่ถ้าหากว่าบางท่านนะคะ สนใจในเรื่องของโครงการหรือว่าคอนโดค่ะ พบกันได้ที่ The Living Ramkhamhaeng นะคะ ของเราอะค่ะ เปิดตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็นนะคะ ยังไงแล้วเรียนเชิญพบกันได้ที่ The Living นะคะ ขอบคุณค่ะ